สวัสดีค่ะ พี่ตั๊กแตนนะคะ เภสัชกรหญิงเกตนิภา เป็นเภสัชกรประจำนารดาคลินิกค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ตั๊กแตนเองจะมาอธิบายถึงวิธีการใช้ยาหลังจากที่ทำศัลยกรรมไปแล้วนะคะ นอกจากจะมีการทำความสะอาดแผลล้างแผลใช้ยาภายนอกไปแล้วเนี่ย คุณหมอก็มักจะให้ยาที่เป็นยารับประทานมา ซึ่งโดยปกติเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก สามถึงสี่ ตัวที่เราจะต้องได้ใช้นะคะ เรามาดูยาตัวแรกนะคะ สำหรับยาตัวนี้เนี่ยเป็นยาหลักเลยค่ะ จะเป็นยาฆ่าเชื้อ ตัวนี้จะใช้เพื่อฆ่าเชื้อบริเวณที่เป็นแผล หรือใช้เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ เราจะทานวันหนึ่งสี่เวลา ครั้งละหนึ่งเม็ดสี่เวลาก่อนอาหารประมาณสักครึ่งชั่วโมง ตัวนี้ต้องทานตอนท้องว่าง เพื่อให้ตัวยาเนี่ยดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีขึ้นนะคะ และมีความจำเป็นที่เราต้องใช้ต่อเนื่องทุกวันจนยาหมดค่ะ ปกติก็จะใช้ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ส่วนอาการข้างเคียงที่สามารถจะเกิดขึ้นได้จากยาตัวนี้นะคะ บางบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนหลังจากที่เราทานยาไปแล้ว อันนี้มีวิธีการแก้ไขโดยการที่อาจจะต้องลองเปลี่ยนยาไปกินตอนหลังอาหารค่ะ สำหรับยาตัวต่อไปนะคะ ยาตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของลดอาการอักเสบแก้ปวดนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทานครั้งละหนึ่งเม็ดวันละสามครั้ง ตัวนี้ต้องทานหลังอาหารทันที ด้วยฤทธิ์ของยาเนี่ยอาจจะมีฤทธิ์ทำให้ระคายเคืองกระเพาะได้นะคะ ตัวนี้ก็ตามอาการค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทานต่อเนื่องไปก่อน หลังจากทำศัลยกรรมไปได้ประมาณสัก สองถึงสาม วัน ถ้าอาการเราดีขึ้นก็อาจจะหยุดยาได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาแก้ปวดอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นพาราเซตามอลค่ะ ใช้เสริมกับตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงระหว่างที่เราทานยาตัวเม็ดสีชมพูนี้นะคะ ถ้าทานไปแล้วและยังคงมีอาการปวดอยู่ เราสามารถทานเม็ดสีขาวเพิ่มได้อีกครั้งละหนึ่งเม็ด ตัวนี้เราสามารถทานซ้ำได้ทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็ได้รับคำแนะนำในเรื่องของการใช้ยาไปแล้วนะคะ ส่วนคลิปหน้าเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไรนั้น ยังไงติดตามรับชมกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ